ชื่อนิจิราบำรุงกิจหรือที่เรียกว่าโค้ชเด่นค่ะ วันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมเรียนรู้ในหลักสูตร Everything DiSC จากเดิมเราก็รู้มาบ้างค่ะว่า DiSC เนี่ยคืออะไร แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของคน บุคลิกของคน เวลาเราไปทำงานกับผู้บริหารเนี่ยค่ะ อย่างแรกเลยเราต้องเชื่อมต่อกับเขาให้ได้ แต่พอเรามาเรียนเนี่ยเรารู้มากขึ้น เรารู้กว้างขึ้นนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้ ช่วงการเรียนรู้เนี่ยมีความ ตื่นเต้นแล้วก็น่าติดตามนะคะ อีกทั้งวิทยากรก็คืออะไรที่เราติดขัดเนี่ยเราสอบถามท่านก็ช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ด้วย คือนอกเหนือจาก ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้จากวิทยากรนะคะ จากเนื้อหาหลักสูตรก็ได้พบปะผู้คนนะคะ อย่างตัวเองเนี่ยเป็น Type I ต้องบอกว่าเป็น Type I I เนี่ยชอบคนนะคะ แล้วอาชีพที่เราเลือกเนี่ยเราทำงานกับคนเนาะ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันตอบสนองความต้องการเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอเรามาเรียนเราก็ได้รู้จักคนมากขึ้นนะคะ คนที่เข้ามาร่วมเรียนรู้ในคอร์สนี้เหมือนกัน แน่นอนค่ะ เขาก็เป็นผู้บริหาร แล้วก็เป็นผู้บริหารที่กำลังจะก้าวขึ้นไปเป็นผู้บริหารระดับสูง เพราะฉะนั้นการที่มีสายสัมพันธ์เนี่ย ได้คนที่เขาสนใจในเรื่องเดียวกับเรา มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต ความรู้ที่ได้เนี่ยคือมันมากกว่าที่เราจะไปอ่านคนได้เนาะ ก็คิดต่อยอดไปเหมือนกันนะ ว่าถ้าเราไปเปิด เอ่อ เป็นวิทยากร เราไปสอน หรือเราไปแบ่งปันเนาะ กับพวกโค้ชด้วยกันเองใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นประโยชน์เนาะ คืออย่างน้อยพี่ก็มีงานเสริมนอกจากการเป็นโค้ชเนี่ยคือเราก็ไปเป็นโค้ชพี่เลี้ยงอยู่แล้วนะคะ เราก็ได้มีส่วนที่จะไปสอนเขาเป็น session เล็กๆ แล้วก็เป็นกลุ่มเล็กๆสำหรับโค้ชนะคะ อันนี้ก็อาจจะไปเป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งของหลักสูตรได้นะคะ อันนี้พี่ก็จะบอกว่าเรามาเรียนแล้วเราได้เห็นถึงความแตกต่าง เนาะว่าจากเดิมเนี่ย ดี ไอ เอส ซี เอ้ยมันมีสี่ช่อง สี่ quadrant เนาะแต่พอมาเรียนจริง เอ้ยทำไมเรียก Everything DiSC อันนี้คืออย่างแรกเลยต้องทำความเข้าใจ แล้วก็เราก็ต้องเข้าใจว่าการที่เราไปรู้บุคลิกของคน แต่เราไม่ใช่นักจิตวิทยาอ่าอันนี้ค่ะ คือเราไม่ต้องรู้ลึก ลึกอย่างบางแบบทดสอบอะไรอย่างเงี้ย รู้ลึกเยอะไปทำไมอะไรเงี้ย อีกทั้งมีหลักการพื้นฐานอย่างเช่นว่า เฮ้ยพอเราทำความเข้าใจแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปแบ่งแยกคนนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นเกี่ยวข้องด้วย ที่ทำให้เขาแสดงพฤติกรรมแบบนี้ ดูเหมือนว่าเขามีบุคลิกแบบนี้นี่เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราพยายามแบ่ง กลุ่มคนได้ แต่เราก็เข้าใจไปมากกว่านั้นด้วยว่าในบางบริบทบางสถานการณ์ที่เขามีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเพราะอะไร